สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังติดตามรับชม Boon News ได้ที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID 98380173199 ค่ะ โดยห้องจะเปิดที่เวลา 13:45 น.ถึง 15 น.ทั้งสดแล้วก็รีรันทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News นอกจากนี้นะคะยังออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ ในเวลา 17 นาฬิกาและเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ เรามาเริ่มต้นนะคะกันที่โอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าให้มีอะไรเป็นข้ออ้าง ข้อแม้เงื่อนไข ในการที่เราจะไม่ทำความดี ไม่เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี ไม่ปฏิบัติธรรมค่ะ นี่นะคะก็จะทำให้เรามีสตินะคะ เราก็อยู่กับบุญกุศลตลอดเวลาค่ะ ไม่ประมาทในการทำความดีค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเรามาเริ่มต้นนะคะกันที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านทางระบบซูม พร้อมทั้งถ่ายทอดสดทางสถานี GBN ค่ะ
สีลานิยาจามะ
ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
นะโม ตัส สะภะคะวะโต
วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
อะระหะโตสัมยามิ
ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก
ปานาติปาตา เว ระมณ
ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญ
ี สา
ผ่านระบบซูมอย่างต่อเนื่อง
นะโม
ภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี
สา ริวาเร ขอ
ได้นำอาราธนาศีลห้า
รัก
ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ
มานิ
โดยมีคณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายทางออนไลน์ ผ่านระบบซูม และมีเจ้าภาพบางส่วนนำกล่าวคำถวายณศูนย์กลางพิธี
ขอพระ
ก่อนที่ผู้แทนคณะเจ้าภาพจะได้นำผ้าไตรและไทยธรรม
นี้
ถวายแด่คณะสงฆ์โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมกัน ร่วมบุญผ่านทางระบบซูมทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งนำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนนะคะสามารถที่จะมาร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแบบออนไลน์ได้ ผ่านทางระบบซูม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่ www.zoom072.com ค่ะ ในทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ
และมหาทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่สาธุชนค่ะได้มาร่วมกันรับบุญใส่ฐาน LED เพื่อใช้ในการจุดประทีปในวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยที่มหารัตนวิหารคต 8 และ 31 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยสาธุชน ได้ช่วยกันรับบุญเตรียมงานวันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยช่วยกันใส่ถ่าน LED เพื่อจะใช้ในการจุดประทีป สาธุชนทุกท่านที่มารับบุญนะคะ ต้องทำการฉีดวัคซีน 2 เข็ม พร้อมทั้งทำการตรวจ ATK ก่อนมารับบุญค่ะ โดยภาพของผู้มีบุญที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อช่วยกันเตรียมงาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ของผู้ที่รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี และก็ได้เก็บเกี่ยวบุญกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ทำให้งานพระพุทธศาสนาก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยดีค่ะ โดยในวันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนี้ ทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีฉลองชัยชีตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 4,555 555,555 จบค่ะ พร้อมทางพิธีจุดประทีปรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยจะมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกมาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ทางออนไลน์ค่ะ ดังนั้นการเตรียมงานบุญจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้งานในครั้งนี้ออกมาได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของสาธุชนที่มาร่วมกันรับบุญนะคะ เราไปรับชมกันค่ะว่าจะปลื้มใจกันขนาดไหนค่ะ
ค่ะ ปกติอยู่กันที่ประเทศอิตาลีนะคะ หลังจากล็อกดาวน์ก็เลยได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองไทย ก็ติดตามข่าวสารในเมืองไทยเกี่ยวกับวัดอะไรต่างๆ นานา แล้วก็ให้ความสนใจพิเศษกับวัดพระธรรมกายนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็มีเขาบอกข่าวมาว่าให้มาใส่ถ่านเหล็กก็พาลูกสาวเข้ามาช่วยกันมารับบุญค่ะ คงจะประมาณวันนี้และวันพรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะเข้ามาต่อเรื่อยๆค่ะ เมื่อไหร่ที่ได้รับข่าวสารที่นี่ คือแรกๆที่ชักชวนเข้ามาก็คือว่าให้เขาไปปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วก็เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายที่ว่าคุณยายเขามาบ่อยๆ พอมีโอกาสครั้งแรกก็ได้เข้ามาเขาก็ชอบ ได้มาเดินรอบเจดีย์เขาบอกมันสบายสบายการมาเดินรอบเจดีย์ที่นี่เข้ามาเมื่อไหร่ก็รู้สึกสดชื่น เขาก็เลยรอค่ะ รอทุกครั้งเลยถ้ามีกิจกรรมที่ไหนก็จะเข้ามาที่นี่ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้ และคิดว่าคงไม่ได้มีโอกาสกันง่าย ๆนะคะ เท่าที่ดู เพราะเป็นแค่กลุ่มคนน้อยๆอยากจะได้บุญนะคะยังไม่มีโอกาสมากที่อยู่ต่างประเทศ แล้วมาที่นี่ก็คิดว่าหลายคนทำก็คงจะเป็นหลายบุญที่ร่วมกัน แล้วเราก็คงจะมีส่วนในบุญที่ใหญ่จริงๆอะค่ะ อิ่มบุญค่ะ แล้วก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่คงหาไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมั่ง หรือว่าอยู่ต่างประเทศมั่ง ถึงจะเป็นแค่ครั้งเดียวแค่ช่วงไม่กี่ชั่วโมงจะรู้สึกอิ่มค่ะ อิ่มบุญเต็มใจแล้วก็ ภูมิใจค่ะ แล้วก็ได้พาลูกสาวมาด้วยยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านที่ได้มาทุ่มเทนะคะทั้งกายใจนะคะเพื่อที่จะให้งานพระพุทธศาสนาลุล่วงไปด้วยดีค่ะ มาต่อกันนะคะที่ในเรื่องของวันอาสาฬหบูชาค่ะซึ่งตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธนะคะได้พร้อมใจกันน้อมรำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยค่ะเพราะวันนี้เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะท่านได้ประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกได้ตรัสสอนนะคะปฐมบทคือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจนพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะได้ดวงตาเห็นธรรมค่ะแล้วก็บวชเป็นพระภิกษุรูปแรกของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นคุณอันไม่มีประมาณนะคะแก่มวลมนุษยชาติเลยทีเดียวค่ะให้มีหลักธรรมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพานนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติ
ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่พวกเราชาวพุทธตั้งใจสวดกันด้วยจิตอันเกษมนั้น คือพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าในวันเพ็ญเดือน 8 เมื่อ 2,600 กว่าปีก่อน หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และประทับเสวยวิมุตติสุขตลอด 7 สัปดาห์ การปฐมเทศนาในครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งพระทัยที่จะประกาศพระศาสนาเพื่อประทานพุทธธรรมแก่ชาวโลก ให้มีธรรมะเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิตอย่างถูกครรลองคลองธรรม อันเป็นแนวทางสำคัญให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดสันติสุขในชีวิต และเป็นการประกาศสัจธรรม อันเป็นองค์แห่งสัมมาสัมโพธิญาณ คือผู้ทรงเป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งยังเป็นผู้เปิดทางสายเอกสายเดียวที่จะนำพามวลมนุษยชาติไปสู่มรรคผลนิพพาน
ความสำคัญ ของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น เป็นดุจการเคลื่อนกงล้อแห่งธรรม เป็นการเริ่มขยับขยายพระพุทธศาสนาให้แผ่ขยายออกไปครั้งแรกของพระพุทธเจ้า พระเจ้าจักรพรรดิจะแผ่ขยายอำนาจ ครอบคลุมทั้งทวีปทั้งสี่ได้ก็ต้องเคลื่อนจักร พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน พระองค์ได้เคลื่อนจักรแห่งธรรมคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรก ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน โดยใจความสำคัญ ของพระสูตรนี้ คือการชี้ ให้ได้พิจารณาเห็น ความสิ้นไปและความเสื่อมไป ดังที่พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ด้วยความเข้าใจธรรมสั้นๆง่ายๆว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา นี่คือหัวใจสำคัญของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ พระอัญญาโกณฑัญญะ พิจารณาจนสามารถได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจึงมีความสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนานั้นครบองค์
การประกาศทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาคือสาระสำคัญของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่เอียงไปทางกามสุขขัลลิกานุโยคอันเป็นการประกอบตนแสวงหาความสุขจากกามคุณทั้งห้า และไม่เอียงไปทางอัตตกิลมถานุโยคอันเป็นการทรมานตนโดยหาประโยชน์มิได้ ซึ่งมัชฌิมาปฏิปทานั้นประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์8อันเป็นแนวทางปฏิบัติให้เจ้าชายสิทธัตถะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า และทำให้พระพุทธองค์ประจักษ์แจ้งในอริยสัจสี่ โดยหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมพระสูตรนี้จบ ท่านโกณฑัญญะได้เกิดธรรมจักษุมีดวงตาเห็นธรรมขึ้นจึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระพุทธองค์จนได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามโดยสมบูรณ์คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
พระสงฆ์นั้นมีความสำคัญดังนี้คือพระโบราณกาจารย์โบราณกบัณฑิตท่านก็ได้กล่าวไว้เป็นการเปรียบเปยว่า พุทโธมาตาปิตาธัมโมสังโฆภาตา พุทโธมาตาหมายความว่า ให้มีพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนแม่ ปิตาธัมโมคือมีพระธรรมเหมือนพ่อ แล้วก็สังโฆภาตามีพระสงฆ์เป็นเหมือนพี่น้อง ข้อนี้คืออย่างไร ข้อนี้คือพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปลูกสร้างศรัทธาประสาทะให้เราทั้งหลายเกิดมีในพระพุทธศาสนา คราแรกเราท่านทั้งหลายจะศรัทธาในพุทธศาสนาได้ต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าก่อน ศรัทธาในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เมื่อมีพระพุทธเจ้าเป็นจุดเริ่มต้น ก็จะเติบโตในพระพุทธศาสนาได้โดยอาศัยพระธรรมเป็นตัวหล่อเลี้ยง เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องในการดำเนินชีวิต เหมือนมนุษย์เกิดมา มารดาก็คลอดออกมา ให้น้ำนมดูแลในส่วนเบื้องต้น ปัจจัยสี่ต่างๆมีพ่อเป็นผู้หามาเลี้ยง แต่จะเดินได้ถูกทาง ดำเนินไปในทางที่ถูก มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลาต้องอาศัยพี่เลี้ยงคอยช่วย คือสังโฆพาตา มีพระสงฆ์เป็นพี่ มีพระสงฆ์เป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จึงมีความสำคัญในการจะชี้แนะแนวทางให้ญาติโยมเดินไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นส่วนเบื้องต้น มีพระธรรมเป็นผู้หล่อเลี้ยง และมีพระสงฆ์เป็นผู้ช่วยชี้ทาง นอกจากนี้พระสงฆ์ก็ยังเป็นอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ คือเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก มนุษย์ของเราจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยบุญ แหล่งเกิดบุญที่ดีที่สุดคือพระสงฆ์ นอกจากท่านจะเป็นพี่เลี้ยงคอยชี้ทางให้เราเดินไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ก็ยังเป็นบ่อเกิดแห่งบุญที่เป็นทุนในการดำเนินชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ดังนั้นเมื่อวันเพ็ญเดือน 8 วันอาสาฬหบูชาเวียนมาถึงคราใด พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันบูชาพระรัตนตรัยด้วยการทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล เวียนเทียน และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติบูชาตามคำสอนอันประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้องบริบูรณ์เพื่อขจัดกิเลสอาสวะในจิตใจให้สูญสิ้นไปอย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานตามรอยบาทขององค์พระศาสดาได้ในที่สุด
มาต่อกันนะคะในส่วนของทางด้านพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระพรหมวชิระปัญญาจารย์ได้ทำหน้าที่พระครูสอนศีลธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนใหญ่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เมื่อวันพุธที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาพระอาจารย์รังสรรค์ติขปัญโยและพระมหาจักริดขันติชโยจากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระพรหมวชิระปัญญาจารย์จังหวัดกำแพงเพชรได้ลงทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนใหญ่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะโดยได้นำนักเรียนซ้อมการทำหน้าที่เป็นมัคคทายกน้อยพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนด้วยการสวดมนต์เพื่อรำลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตโดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติและก็ยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมานะคะด้วยความพร้อมเพรียงโดยกิจกรรมการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในครั้งนี้นับเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาและเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้แก่เยาวชนของชาติอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะพระอาจารย์ยังได้นำนักเรียนนั่งสมาธินะคะหลับตาทำใจใสๆกันทุกคนเลยแล้วก็ให้นักเรียนได้ร่วมกันส่งภาพนั่งสมาธิเพื่อเป็นหนึ่งใน1ล้านภาพการนั่งสมาธิบันทึกสถิติ Guinness World Record นะคะและในช่วงท้ายพระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรมเกี่ยวกับความสำคัญ ของพระพุทธศาสนาแล้วก็การทำสมาธิค่ะซึ่งนักเรียนต่างตั้งใจรับฟังธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศสอนเป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายนะคะและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำได้โดยเฉพาะกับการศึกษาค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยก็ได้มาร่วมกันสวดมนต์นะคะแล้วก็นั่งสมาธิร่วมกันค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะกับข่าวจากต่างประเทศกันบ้างไปเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายเทียนพรรษาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายเทียนพรรษาโดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็ญบ็อกเซอร์กัลยาณมิตรชาลิสาบ็อกเซอร์เป็นผู้นำกล่าวคำถวายเทียนพรรษาก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาซึ่งการทำบุญหล่อเทียนและถวายเทียนพรรษานับเป็นประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ที่ได้ช่วยกันรักษาประเพณีอันนี้ไว้นะคะให้คงอยู่สืบไป จากนั้นเป็นพิธีบูชาข้าวพระโดยท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวเชิญคณะเจ้าภาพกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระโดยมีตัวแทนกลุ่ม NL 072 คือกัลยาณมิตรโนเบิร์ตเด็กชายฟิลิปกัลยาณมิตรจิราพรเปเตอร์สกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุนกัลยาณมิตรสุนัชยาชัยรัตนะและกัลยาณมิตรเสาวรัตน์โจเป็นเจ้าภาพกดปุ่มไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระและร่วมพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็ญบ็อกเซอร์นะคะและกัลยาณมิตรวนิดาคลูสได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในงานยังได้ประกอบพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารน้ำปานะและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญตลอดทั้งวันนะคะก็ได้สร้างความปลาบปลื้มปิติใจให้กับผู้มีบุญทุกท่านนะคะที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะโอ้โหนะคะทุกท่านมาพร้อมเพรียงกันนะคะในกิจกรรมงานบุญนะคะและที่วัดก็สวยงามมากๆเลยนะคะนี่นะคะก็เป็นสีหน้าของความปลื้มใจของผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรายังอยู่กันที่ทวีปยุโรปค่ะไปต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญต่างๆออนไลน์ผ่านทางระบบ Zoom ค่ะ สำหรับพิธีบูชาข้าวพระจัดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมเวลา 4:30 น.นะคะตามเวลาท้องถิ่นประเทศฝรั่งเศสโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระที่วัด และร่วมพิธีกรรมงานบุญออนไลน์ที่บ้านผ่านทางระบบซูมพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายเทียนพรรษาโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสำอางอ่วหมีพิธีถวายภัตตาหารมีกัลยาณมิตรป้าแอดลุงภูมีผาภูมิขาเมระนิยะพร้อมลูกหลานเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีกัลยาณมิตรสุภักดูเซอมังเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ดังด้านกัลยาณมิตรจิตราโสภารัตน์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมีและในโอกาสนี้นะคะทุกท่านได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีพร้อมทั้งยังได้ร่วมกันนะคะในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ สาธุนะคะวัดพระธรรมกายปารีสค่ะก็ได้จัดงานบุญอย่างต่อเนื่องนะคะผู้มีบุญก็ได้มาสั่งสมบุญกันด้วยความปลื้มปิติใจค่ะ มาต่อกันนะคะในช่วงนี้ค่ะซึ่งเราก็ได้ร่วมกันนะคะสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องเรามีสถิติ 10 อันดับนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลรวมถึงยอดสวดจากทั่วประเทศด้วยไปติดตามกันค่ะว่าที่ไหนจะติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้นะคะอันดับ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 14 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 17 อันดับ 6 นครหลวง 12 อันดับ 7 นครหลวง 9 อันดับ 8 นครหลวง 11 อันดับ 9 นครหลวง 16 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะอันดับ 1 จังหวัดราชบุรี อันดับ 2 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 3 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 5 จังหวัดฉะเชิงเทราอันดับ 6 จังหวัดชลบุรี อันดับ 7 จังหวัดเลย อันดับ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 9 จังหวัดสิงห์บุรี และอันดับ 10 จังหวัดอ่างทองค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ได้ส่งยอดสวดนะคะมาร่วมกันนะคะเพื่อที่จะทำให้สถิตินะคะในทุกๆครั้งของเราตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะได้แล้วก็ได้มาฉลองชัยชิตังเมร่วมกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีผังรายการที่น่าสนใจในซูมมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันค่ะ เวลา 17:30 น.นะคะพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และก็ต่อกันนะคะที่เวลา 18:30 น.มาร่วมกันเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์และก็สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และ 19 นาฬิกานะคะก็มาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านการแสดงธรรมผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรมค่ะรับชมได้ที่ Meeting ID 82529249175 Passcode 072 ค่ะและทุกท่านนะคะสามารถที่จะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ นี่นะคะก็มาร่วมกันนะคะในทุกๆวันในแอปพลิเคชัน Zoom นะคะเป็นบุญประจำของเราค่ะในช่วงนี้ค่ะเรามีประชาสัมพันธ์งานบุญมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะมาร่วมกันในงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์วันพรุ่งนี้วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีศูนย์กลางพิธีณสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย เริ่มที่เวลา 8:35 น.รายการเส้นทางบุญช่วงนานาสารธรรม 9:30 น.ถ่ายทอดสดปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด -19 ค่ะ 10:45 น.ถ่ายทอดสดพิธีกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน 11:15 น.รายการผู้ออกแบบชีวิตตอนครูผู้สร้างศีลธรรม 12:10 น.รายการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 4,455,455,555 จบพบสุขเห็นธรรมค่ะเวลา 12:30 น.รายการสู้ต่อไปออนซูมตอนพรรษา 1,000 ซูมปีที่ 2 ค่ะ 13:30 น.นะคะถ่ายทอดสดพระธรรมเทศนาโดยพระมหาสมคิดชยาภิรโตตอนสายบุญหลวงพ่อค่ะ 14:30 น.ถ่ายทอดสดเจริญสมาธิภาวนาหยุดใจชนะภัยโควิด -19 17:30 น.รายการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์บูชามหาปูชนียาจารย์โดยทุกท่านสามารถรับชมแล้วก็ร่วมพิธีกรรมนะคะไปกันได้พร้อมๆกันทั่วโลกที่ www.gbnus.com และที่ www.zoom072.com ค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะมาต่อกันค่ะเรียนเชิญนะคะทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันอย่างต่อเนื่องนะคะครบ 7 ปีของโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะในปีนี้นะคะก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชา 13 กรกฎาคม 2565 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระรัตนตรัยนะคะครบองค์ 3 กับเป้าหมายที่ยอดสวด 4,555,555,555 จบ สวดแล้วนะคะที่สำคัญค่ะก็อย่าลืมส่งยอดสวดกันเข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและถวายประทีปโคมไฟ เนื่องในวันอาสาฬหบูชานะคะตรงกับวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 094-491-9916 และ 097-169-6455 ค่ะ และก็ขอเรียนเชิญนะคะพระภิกษุสามเณรรวมถึงผู้มีบุญทุกท่านเลยร่วมกันมาสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอกนะคะด้วยการนั่งสมาธินะคะให้ใจใสๆนะคะแล้วก็มีความสุขแล้วก็ถ่ายภาพส่งกันเข้ามาเพื่อเป็นสถิตินะคะรวมกันกับภาพคนนั่งสมาธิ1ล้านภาพโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะเน้นภาพเดี่ยวนะคะเป็นภาพนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุลนะคะถ้าถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่มเราจะนับเป็น1ภาพเท่านั้นทั้งนี้นะคะเพื่อจะเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริงค่ะสามารถส่งไฟล์ภาพมาได้ที่ meditationphoto.com นะคะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะอย่าลืมนะคะมาร่วมกันเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการบันทึกสถิติ Guinness World Record นะคะ คนนั่งสมาธิ 1 ล้านภาพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่นะคะในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้ที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID 98380173199 Passcode 072 นะคะและนอกจากนี้ยังสามารถดูได้นะคะทบทวนจากช่อง YouTube ข่าว Boon News แล้วก็ติดตามรับชมนะคะได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาด้วยค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้นะคะเรามาปิดกันด้วยสุภาษิตบทที่ว่า กัปปากัปเปสุกุสโลนะคะพึงเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรและไม่ควรค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ